สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับวิชานาฏศิลป์นะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าวันนี้คุณครูจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง นาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยโดยนางสาวปภาวีบุญเป๋าหรือว่า Kru Biw นั่นเองค่ะโรงเรียนบ้านชุมแสงสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตสองค่ะ เรามาดูกันก่อนนะคะว่านาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ใช้ในการแสดงนาฏศิลป์นะคะทำให้การแสดงเนี่ยมีเอกลักษณ์และมีความสวยงามนะคะน่าติดตามน่าสนใจนะคะ เรามาดูเรื่องนาฏยศัพท์ก่อนนาฏยศัพท์คืออะไรก็คือเป็นคำที่ใช้เรียกชื่อลักษณะหรือกิริยาท่าทางนะคะในการฝึกหัดหรือการแสดงนาฏศิลป์ขั้นพื้นฐานนะคะมีดังนี้เรามาดูกันก่อนว่าตัวพระก็คือแทนผู้ชายนะคะตัวนางก็คือแทนผู้หญิง เรามาดูท่าแรกนะคะท่านาฏยศัพท์แรกที่นักเรียนจะได้เรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าก็คือท่าประเท้านั่นเองขั้นแรกนะคะให้นักเรียนทำท่าจรดเท้านะคะหรือท่ายืนตัวพระที่อยู่ทางขวามือของนักเรียนนะคะแล้วก็ท่ายืนตัวนางใครเป็นผู้หญิงก็ตัวนางใครเป็นผู้ชายก็เป็นตัวพระนะคะก็ยืนจรดเท้านะคะยกจมูกเท้าขึ้นนะคะใช้ส้นเท้าวางกับพื้นนะคะย่อตัวลงนะคะพร้อมกับแตะจมูกเท้าที่พื้นเบาๆนะคะตัวพระเนี่ยก็คือจะกันเข่าออกนะคะก็คือแยกขาออกแต่ส่วนตัวนางนะคะก็คือจะไม่ต้องกันเข่านะคะก็คือขาจะชิดติดกันนะคะ ดังภาพ อันนี้คือการประเท้านะคะ ต่อไปท่าที่สองนะคะก็คือการยกเท้านั่นเองก็คือทำท่าจรดเท้าเช่นเดิมนะคะ อ่าเป็นท่ายืนตัวพระและตัวนางเช่นเดิมนะคะตัวพระก็คือแทนผู้ชายตัวนางก็คือแทนผู้หญิงนะคะตัวพระจะอยู่ขวามือของนักเรียนนะคะตัวนางจะอยู่ซ้ายมือของนักเรียนโดยการยกจมูกเท้าขึ้นนะคะย่อตัวลงพร้อมกับอะไรคะยกเท้าขึ้นนะคะตั้งฉากกับพื้นตัวพระก็คือจะแยกขาออกดังภาพนะคะตัวนางก็คือจะ ขาชิดติดกันนะคะและยกเท้าขึ้นนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะคำที่สามก็คือจีบส่งหลังหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าจีบหลังก็ได้นะคะเป็นการจีบนะคะส่งไปด้านหลังแขนตึงจีบเนี่ยก็จะหงายขึ้นนะคะดังภาพ ต่อไปท่าที่สี่นะคะก็คือท่าฉายมือนะคะท่าฉายมือก็คือท่ายืนตัวตรงนะคะมือซ้ายนะคะตั้งวงบนมือขวาตั้งวงบนเหมือนเช่นกันนะคะแต่ตะแคงมือไปทางด้านข้างแล้วค่อยๆแทงมือออกไปด้านข้างนะคะทำสลับกันไปซ้ายขวานะคะตัวพระก็คือจะกางข้อศอกออกนะคะ แล้วก็ตัวนางเนี่ยก็คือกางข้อศอกออกเล็กน้อยนะคะ ดังภาพ ต่อไปเรามาดูนะคะเมื่อกี้นาฏยศัพท์จบไปแล้วต่อไปเป็นภาษาท่านะคะภาษาท่าคืออะไรก็เป็นท่าทางเพื่อถ่ายทอดนะคะเรื่องราวและสื่อความหมายให้ผู้ชมนะคะได้เข้าใจเช่นเป็นการแทนคำพูดนะคะหรือเป็นการแสดงกิริยาอาการและแสดงอารมณ์นะคะมีดังนี้นะคะเรามาดูท่าแรกนะคะภาษาท่าที่นักเรียนจะได้เรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าท่าที่หนึ่งก็คือท่านกนะคะหรือเรียกชื่อหนึ่งว่าท่าบินนั่นเองนะคะกิริยาท่าทางอาการ ของสัตว์ใช่ไหมคะบินนะคะก็คือมือขวาเนี่ยจะอยู่ระดับวงบนมือซ้ายก็อยู่ระดับวงกลางก็คือระดับไหล่วงบนคือระดับอะไรคะศีรษะนะคะ มือทั้งสองข้างเนี่ยหักข้อมือนะคะเท้าขวานะคะก้าวข้างเอียงศีรษะไปทางด้านซ้ายนะคะ ลำตัวตั้งตรงนะคะดังภาพอันนี้แสดงถึงท่านกนะคะหรือท่าบิน ต่อไปนะคะท่าที่สองนะคะที่นักเรียนจะได้เรียนก็คือท่ารักอ่าเราจะแยกเป็นตัวพระและตัวนางนะคะเรามาดูที่ตัวพระกันก่อนตัวพระเนี่ยแขนทั้งสองข้างเนี่ยประสานไว้ที่อกนะคะ นะคะไว้ที่อกนะอ่าประสานกันไว้ทาบไว้ที่ฐานไหล่อ่าฐานไหล่อยู่ตรงอะไรคะไหล่นี้นะคะ อ่านิ้วเรียงชิดติดกันนะคะเท้าขวาก้าวข้างเอียงศีรษะซ้ายนะคะตัวพระ อ่าแยกขาออกนะคะส่วนตัวนางแขนทั้งสองข้างเนี่ยประสานกันเช่นกันนะคะวางมือทาบไว้ที่ฐานไหล่เช่นเดียวกันแล้วก็อะไรคะเท้าขวาก้าวหน้าเอียงไปทางขวานะคะ อ่าใช้การก้าวหน้านะคะก็คือ ขาชิดติดกันนะคะไม่แยกขาออกเช่นตัวพระนะคะ ต่อไปท่าที่สามนะคะก็คือท่ายิ้มนะคะแสดงความดีใจนะคะเรามาแยกกันก่อนว่าตัวพระนะคะมือซ้ายจีบที่ปากนะคะจีบไปที่ปากไม่บังหน้านะคะจีบไปที่ปาก แล้วก็มือขวาเนี่ยเท้าเอวนะคะ แล้วก็ยืนยืนด้วยเท้าขวานะคะแต่พื้นเอียงศีรษะทางซ้ายนะคะทำท่าสง่านะคะต่อไปตัวนางเนี่ยก็จีบมือซ้ายเช่นกันนะคะที่ปากนะคะไม่บังหน้านะคะแล้วก็มือขวาเนี่ยแตกต่างตรงที่ว่าอะไรคะจีบส่งหลังหรือจีบหลังนะคะเท้าขวาก็ก้าวหน้านะคะแล้วก็เอียงศีรษะไปทางขวานะคะดังภาพนะคะดูข้อแตกต่างระหว่างตัวพระและตัวนางนะคะ ต่อไปท่าที่สี่นะคะก็คือท่าตายนะคะหรือมาลายหายไปนะคะอ่าตัวพระนะคะดังภาพนะคะมือทั้งสองเนี่ยจะแบนะคะออกไปด้านข้างนะคะกางออกไปนะคะแขนตึงแล้วก็ต่ำกว่าไหล่เล็กน้อยนะคะยืนเท้าซ้ายนะคะแตะพื้นนะคะกางขาออกเล็กน้อยค่ะดังภาพนะคะเอียงศีรษะไปทางซ้ายส่วนตัวนางนะคะก็คือมือทั้งสองเนี่ยแบออกเช่นเดียวกันค่ะไปด้านข้างแขนตึงต่ำกว่าไหล่เล็กน้อยนะคะยืนเท้าซ้ายแตะพื้นนะคะ อ่าขาชิดติดกันนะคะแตกต่างจากตัวพระนะคะ แล้วก็ศีรษะเนี่ยเอียงซ้ายเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปเรามาดูท่าที่ห้านะคะท่าเฉิดฉินนะคะเรามาดูตัวพระกันก่อนนะคะตัวพระนะคะก็คือ เป็นท่าก้าวหน้าของตัวพระนะคะก็คือแยกขาออกเล็กน้อยนะคะมือขวาตั้งวงบัวบานนะวงบัวบานก็คืออะไรคะบานออกไปข้างๆนะคะ อ่ามือซ้ายนะคะตั้งวงหน้าระดับปากนะคะเอียงศีรษะไปทางขวานะคะ ส่วนตัวนางนะคะทำท่าก้าวหน้าตัวนางเช่นเดียวกันนะคะก็คือขาชิดนะคะไม่แยกขาออกนะคะ มือขวาตั้งวงบัวบานเช่นเดียวกันมือซ้ายก็คือตั้งวงหน้าและเอียงขวานะคะลักษณะเหมือนกันแต่อะไรคะการวางเท้าจะมีความแตกต่างกันก็คือกางขาแล้วก็ขาชิดนะคะ ต่อไปท่าที่หกค่ะ ท่าชี้ ตัวพระมือขวาทำท่าชี้นะคะ สูงระดับศีรษะนะคะ ชี้ไปข้างหน้านะคะ แล้วก็มือซ้ายเท้าเอวนะคะ ยืนเท้าขวาแตะพื้นเช่นเดียวกัน แล้วก็ศีรษะเอียงไปทางด้านขวานะคะ ต่อไปตัวนางนะคะ มือขวาทำท่าชี้เช่นเดียวกันระดับศีรษะนะคะ มือซ้ายจีบเป็นจีบส่งหลังนะคะ ไม่ใช่เท้าเอวนะคะ จีบส่งหลังหรือจีบหลังนะคะ เท้าซ้ายก้าวไปข้างหน้านะคะ อ่า ก้าวไปหน้า แล้วก็ศีรษะเอียงทางซ้ายค่ะ ท่าต่อไปนะคะก็คือท่าตัวเรานะคะ ท่าตัวเราของตัวพระเนี่ยมือซ้ายจีบที่อกนะคะ มือซ้ายจีบที่อก มือขวาอะไรคะ เท้าเอวนะคะ อ่า นักเรียนสังเกตว่าการปฏิบัติท่ารำต้องหลังตรงนะคะ ยืนเท้าขวานะคะ แตะพื้นเอียงศีรษะไปทางซ้าย ส่วนตัวนางนะคะ ก็คือมือซ้ายจีบที่อกเช่นเดียวกันนะคะ มือขวาจีบส่งหลังนะคะ ไม่เหมือนตัวตัวพระ ตัวพระจะเท้าเอวใช่ไหมคะ อ่า จีบส่งหลังหรือจีบจีบหลังนะคะ เท้าขวานะคะ ก้าวไปข้างหน้านะคะ แล้วก็เอียงศีรษะขวานะคะ ดังภาพ อันนี้คือท่าตัวเรานะคะ จีบที่อก อ่า ต่อไปนะคะ เป็นงานนะคะ งานที่สามนะคะ ก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ วิชานาฏศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ ตั้งแต่หน้า เจ็ดสิบสอง ถึง เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ดังภาพนะคะ ให้นักเรียนปฏิบัติ อ่า เรียนไปแล้ว แล้วก็อะไรคะ ทำแบบฝึกหัดนี้ด้วยนะคะ อ่า เรามาดูนะคะ ทำถึงหน้า เจ็ดสิบเจ็ด เลยนะคะ อ่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ คลิปวิดีโอสอนนะคะ นาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย ก็จะมีทั้งนาฏยศัพท์ และก็ภาษาท่าที่บ่งบอกกิริยาอาการนะคะ การเคลื่อนไหวของนาฏศิลป์ไทยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานของการเรียนนาฏศิลป์นะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะกลับไปทบทวนนะคะ บทเรียนนักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือศิลปะนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ แล้วก็จากคลิปวิดีโอที่คุณครูได้สอนนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูฝากช่องนะคะ YouTube นะคะ ของ Kru Biw นะคะ เค อาร์ ยู เว้นวรรคนะคะ บี ไอ ดับเบิลยู ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ